นับจากนี้ไปนะครับก็เป็นอีก วิธีหนึ่งที่เราจะย่อยนะครับ แล้วก็ไปเราได้รวบรวมฟิล์มในท้องตลาดในแต่ละประเภทต่างๆ อย่างที่ ท่านเคยได้ยินได้ฟังไปแล้วนะครับ ในเทปก่อนๆวันนี้เราจะมาเจาะ แล้วก็ทดสอบกันต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ ว่า ฟิล์มที่เราไปรวบรวมมาเนี่ยนะครับ มันมีความเป็นจริงในคุณสมบัติในการลดความร้อนหรืออะไรต่างๆยังไงบ้างนะครับ ผม ไปรวบรวมมานะครับแล้วอันนี้เราไม่พูดถึงว่ายี่ห้อใครเป็นยังไงนะครับ เราพูดถึงฟิล์มที่เป็นโดยหลักการผลิต แล้วก็โดยกลุ่มประเภทในการใช้งานเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยมีการใช้ฟิล์มนะครับ แบ่งออกเป็น 5 กลุ่ม นะครับของความเข้มหรือแสงส่องผ่านอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับ อยู่ 5 กลุ่มนะครับ เรามีภาษาตลาดของเป็นของเราเองในการเรียกฟิล์ม ซึ่งไม่ค่อยตรงกับหลักภาษาของการผลิตเท่าไหร่นัก เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเขาเรียกกันยังไงนะฮะ ใน 5 กลุ่มเนี่ยนะครับผมจะเรียงจากเอาเข้มสุดไปให้ท่านดูนะครับ ฟิล์มที่เข้มสุดนะครับ ให้แสงส่องผ่านโดยประมาณเนี่ย ประมาณ 5% นะ 3% 4% 5% 6% อะไรก็อยู่ในกลุ่มนี้ ฟิล์มตัวนี้นะครับในทางการผลิตเนี่ยเขาเรียกว่าฟิล์มเบอร์ 5นะครับไม่ใช่เบอร์ 5 การประหยัดพลังงานนะครับคนละตัวเป็นฟิล์มที่เป็นรหัส 05 ที่อยู่ในโค้ดของสินค้า ไม่ว่าจะทุกยี่ห้ออะไรก็ตามก็จะใช้รหัสคือ 05 แปลว่าแสงส่องผ่านได้ประมาณ 5% นั่นเองนะครับแต่ในเมืองไทยนี้เรียกไม่เหมือนชาวบ้านไม่เหมือนประเทศอื่นนะครับ เราเรียก ภาษา ครับเป็นภาษาตลาดนะครับว่าฟิล์ม 80% หรืออีกอาจจะเรียกฟิล์มทึบ นะฮะฟิล์มทึบฟิล์มกลุ่มนี้ครับเป็นฟิล์มที่มีความนิยมเป็นลำดับ2ครับ จากการสำรวจปริมาณการใช้ฟิล์มในแต่ละปี นะครับเป็นเบอร์ที่นิยมใช้เป็นลำดับ2นะฮะเดี๋ยวเราจะดูครับลำดับ1ของเรานะครับว่าคืออะไร เดี๋ยวผมจะกลับมานะครับว่าหน้าตาฟิล์มเป็นอย่างไรอีกทีหนึ่งนะฮะเราไล่เรื่องภาษาและการเรียกเบอร์ฟิล์มก่อน ตัวที่2นะครับที่เข้มรองลงมานะครับ เบอร์02ไอ้20โทษครับเบอร์20ก็แปลว่าอะไรครับถ้าโดยระบบมาตรฐานการผลิตก็ว่าแสงผ่านได้ประมาณ 20% จะ18ก็ได้16ก็ได้21 22ก็อยู่ในกลุ่มนี้เรียกว่าเบอร์20แต่ภาษาตลาดบ้านเรานะครับเขาเรียกว่าเบอร์ฟิล์ม 60% ท่านต้องจำนะครับเวลาท่านไปที่ร้านค้าติดตั้งฟิล์มหรืออะไรครับมีการซื้อขายฟิล์มก็ต้องเรียกเบอร์นี้ครับจริงๆมันไม่ตรงกันหรอกครับเมื่อกี้ก็ไม่ตรงนะครับ80กับเบอร์5นะครับจริงๆอันนี้ควรจะเรียกว่าฟิล์มเบอร์ทึบ95ซึ่งไม่มีนะครับชื่อนี้ไม่มีนะครับมันเรียกฟิล์ม80เฉยเลยนะครับตั้งชื่อให้ใหม่เลยเป็นฟิล์ม10อันนี้ก็ตั้งชื่อให้ใหม่ครับเป็นฟิล์ม 60% บางทีก็เรียกว่าฟิล์มเข้ม นะเมื่อกี้ทึบนะฮะอันนี้ลองมาเรียกฟิล์มเข้มเนี่ยครับตัวนี้ยอดขายอันดับหนึ่งนะมีเป็นที่นิยมใช้มากที่สุดในประเทศไทยนะครับ เรามาไล่ดูที่เหลือนะครับอันดับ2 1 2ว่าไปแล้วนะฮะเรามาดูอันดับ3นะครับอันดับ3นะครับ เบอร์35หรือ40อะไรก็สุดแล้วแต่โดยเบอร์35นั่นแหละครับแต่ว่าแสงส่องผ่านได้ประมาณ 35% ภาษาตลาดเขาเรียกเบอร์ฟิล์ม 40% นะมีชื่อเล่นอีกก็ฟิล์มขนาดกลาง นะฟิล์มกลางนะครับนะเป็นยอดนิยมอันดับ3นะฮะเบอร์นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ เบอร์อันดับ4นะครับ เบอร์อันดับ4คือเบอร์50นะฮะก็หมายถึงว่าแสงส่องผ่านได้ประมาณ 50% ภาษาทางการตลาดบ้านเราเรียกว่าฟิล์ม50อันนี้ตรงครับนะไอ้ฟิล์มตัวนี้มันเกิดมาตอนที่มีกฎหมายครับใช้ฟิล์มกรองแสงเข้มทึบนะฮะก็เลยเรียกตรงครับฟิล์มเบอร์ 50% ภาษาอีกอันหนึ่งภาษาทางที่เขาเรียกกันนะว่าฟิล์มอ่อนนะ คือสีอ่อนนะครับไม่เข้มไม่ทึบนะไม่กลางนะเป็นเบอร์อ่อนนะครับเป็นเบอร์50นะครับส่วนกลุ่มสุดท้ายเลยนะครับเป็นกลุ่มของ สีใสครับ นะฮะเบอร์ประมาณ60 70 80นะฮะอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า สีใสนะแบบ BLT หรือแสงส่องผ่านก็ต้องอยู่ที่ 60% ขึ้นไปครับ60 65 70 อะไรประมาณนี้ครับ ภาษาตลาดไม่มีฮะไม่มีชื่อเรียกนี้นะครับแต่เราเรียกมันว่าฟิล์มใสอันนี้ยอดขายเป็นอันดับ5คืออันดับสุดท้ายนะครับเนื่องจากว่าเพราะว่ามันใสคนก็อาจจะไม่นิยมเพราะว่ามันกันความร้อนได้ไม่ดีเข้าใจว่าการความร้อนได้ต่ำกว่าฟิล์มพวกนี้นะแต่เดี๋ยวไม่แน่ครับเรามาดูกันว่า ฟิล์มอะไรที่กันความร้อนดีที่สุดในกลุ่มนี้นะครับใครเหนือกว่าใครเราจะได้ดูกันเรากลับมาดูทีละตัวก่อนนะครับ ผมจะขอเริ่มต้นจากอันนี้แหละครับกลุ่มเบอร์5ก่อนเลยนะครับว่ามันมี ดีอะไรบ้างไม่ดีอย่างไรบ้าง อันนี้ฟิล์มเบอร์ใสเนี่ยครับก็คือแสงส่องผ่านอย่างที่เรียนแล้วคือแสงเกิน 60% ขึ้นไปก็ถือว่าใสนะครับเราจะดูตัวแรกกันเลยนะครับ เบอร์นี้นะฮะเดี๋ยวเราจะวัดกันจัดๆเลยนะครับ ใสนะครับ ผมได้รวบรวมไว้แล้วครับว่ามันจะมี ฟิล์มอะไรบ้างเราจะวัดให้ดูก่อนเลยนะครับเอามิเตอร์ตัวนึงวัดให้ดูตัวเล็กสุดนะครับเนี่ยแสงส่องผ่าน 68% โดยประมาณนะฮะ นะครับ UV 2.7 ผ่านเข้าไป 2.7 แปลว่ากันได้ประมาณ 98 96 ไป 97 กว่าๆนะครับ อินฟราเรดผ่านไปได้ 77 แปลว่าลดได้แค่ 23 นะอันนี้คือฟิล์มที่มีคุณภาพ ถือว่าไม่ดีนะครับ ใสด้วยนะครับความร้อนก็ลดได้ต่ำนะฮะเราอยากจะรู้นะครับว่ามันลดความร้อนรวมเท่าไหร่ต้องอาจจะต้องใช้มิเตอร์ตัวนี้แหละครับในการที่มานั่งดู วัดเลยครับปุ๊บ 22% เองครับความร้อนรวม ดูค่า T-cer นะฮะได้ 22% มาดูตัวต่อไปเลยนะครับในกลุ่มนี้ยังอยู่ในกลุ่มใสอยู่ดีขึ้นเรื่อยๆครับปึ๊บนะฮะ แสงส่องผ่าน68นะครับ UV 4.5 แปลว่ากันได้ประมาณ 95% อินฟราเรดผ่านไปได้ 88 แปลว่ากันได้ 12% ก็ยังถือว่าเป็นฟิล์มที่ต่ำอยู่นะครับเราก็ต้องดูแล้วครับว่าอินฟราเรด การลดความร้อนเท่าไหร่ดูนิดนึงก็ได้นะครับ 17% ครับตัวนี้ ความร้อนรวมนะฮะ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับเราไล่ไปเรื่อยๆนะครับ นะลดอินฟราเรดได้66ครับแสงส่องผ่าน61นะ UV ลดได้91 99% นะครับอันนี้คือเป็นตัวที่ก็ยังอยู่ในเป็นตัวที่ไม่มีคุณสมบัติที่ดีพอนะครับความร้อนรวมได้ 31% ทีนี้เรามาดูนะครับใสเหมือนกันนะครับตัวนี้ดูนะครับ เป็นรุ่นที่เราไปเก็บมานะครับแสงส่องผ่าน69% นะครับ UV 0เลยครับแปลว่าลดได้ 100% นะฮะอินฟราเรดเหลือ 2.4 แปลว่าลดได้ 98% โดยประมาณ เรามาดูนะครับลดความร้อนรวมเท่าไหร่นะครับจากเมื่อกี้นี้ 11 10 20 กว่า 30 กว่าสูงสุดเรามาดูนะครับตัวนี้ลดความร้อนรวมเท่าไหร่ ในสระฟิล์มที่ใสเหมือนกัน 52% กว่าเลยครับ เกินครึ่งฮะ เกือบได้เบอร์ 5 นะครับตัวนี้นี่เป็นฟิล์มที่ใสนะครับ นะไม่ได้จำท่านจำตัวเลขนี้ไว้นะครับว่าฟิล์มใสก็มีลดความร้อนได้ถึง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะให้ท่านเลือกใช้นะครับอันนี้ก็กลุ่มใสเหมือนกันนะครับเราดูเลยครับลดความร้อนเท่าไหร่นี่อันนี้ดีกว่าเลยครับ 53% เลยครับ เอาง่ายๆเลยครับตัวนี้เป็นกลุ่มฟิล์มที่เป็นเรียกว่านาโนเทคโนโลยีนั่นแหละครับมันมีความใสไม่มีโลหะเจือปนไม่ต้องทึบนะครับแต่ลด ความร้อนได้ 54% ครับตัวนี้นะแสงส่องผ่านก็อยู่ที่ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นกลุ่มใสหมดนะครับ อยากให้ท่านเห็นนะครับว่าฟิล์มที่ใสเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ใสนะครับลดความร้อนได้เท่าไหร่ 49% ประมาณ 50% ตัวนี้เป็นกลุ่ม multi sputtering นะครับ ยังสู้นาโนเทคโนโลยีไม่ได้นะครับอันนี้จะเห็นได้ว่าฟิล์มที่มีกลุ่มใสนะครับบางคนนั้นอาจจะชอบใช้เพราะว่าให้ทัศนวิสัยในการมองที่ สว่างมากนะครับไม่เป็นอันตรายนะครับสำหรับคนที่ มีปัญหาเรื่องสายตาหรือว่ามีปัญหาเรื่องอายุมากนิดนึงนะครับก็พอใช้ได้โดยเฉพาะกับแผ่นหน้าเต็มบานนะครับก็มีโอกาสที่จะเลือกใช้ตัวนี้ได้ครับเรามาดูอันดับ3นะครับเป็นฟิล์มเบอร์35นะฮะแสงส่องผ่านโดยประมาณ 35% นะครับภาษาตลาดก็เรียกว่าฟิล์ม 40% เรียกว่าฟิล์มหรือฟิล์มกลางก็ได้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับถ้าแรกๆเนี่ยก็จะลดความร้อนได้ไม่ดีเท่าไหร่ นะครับเป็นฟิล์มย้อมสีธรรมดานะตัวนี้แสงส่องผ่าน37นะครับUV ได้ลดไปได้99นะครับแต่ว่า อินฟราเรดส่องผ่านไปถึง87แปลว่าลดได้13เองนะครับ เนี่ยเราไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ความร้อนรวมก็น่าจะได้สัก30กว่านะครับ ถ้าดูจาก ได้ประมาณ 29.8 เท่านั้นเองนะฮะเป็นฟิล์มพวกที่เป็น dye ธรรมดาที่ไม่มีโลหะเจือปนนะครับ เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ มีโลหะปนนิดนึงนะครับ ลดอินฟราเรดได้ 55 นะครับ UV ได้ลดไปได้ 98 นะฮะ แล้วก็แสงส่องผ่านโดยประมาณ 35% นะ เราก็มาดูว่าวัดความร้อนรวมเท่าไหร่ ได้ 47 ครับ นะครับ ที่ผมใช้มิเตอร์ 2 ตัวจริงๆใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้นะครับ แต่อยากให้เห็นว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงในการวัดนะระหว่างมิเตอร์ 2 ตัวนะครับนี่แสงส่องผ่านได้ 33 นะครับ อินฟราเรดลดได้ 57 นะครับ ความร้อนรวมได้ 47 อันนี้ก็เป็นฟิล์มที่เป็นกลุ่ม dye metallized นั่นเองนะ เราไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นกลุ่ม hybrid nano นะ hybrid nano นะครับ แสงส่องผ่าน 36 อินฟราเรด UV ลดได้ 0.8 เหลือ 0.8 นะครับ แปลว่าลดได้ 99.2 นะฮะ อินฟราเรดนะครับ ผ่านมาได้แค่19 19 แปลว่าลดไปประมาณ 80% นะครับเนี่ยลดเยอะขึ้นนะครับ ลดเยอะขึ้นโดยไม่มีโลหะเลยนะตัวนี้นะครับ เป็นฟิล์มและเป็น hybrid nano ชนิดหนึ่งนะครับ เราดูความร้อนรวมเลยครับ เท่าไหร่ครับ วัดออกมาได้ 57.5% นั่นก็แปลว่าฟิล์มนี้ก็ได้เบอร์ 5 ในขนาดสีที่เป็นสีอ่อนนะครับ เป็นสีโทษนะเป็นสีกลางครับเหมาะสำหรับบานหน้ายังได้อยู่นะครับ แล้วก็บานข้างนี้ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ไล่ไปดูเลยนะครับ ตัวที่เป็น nano pure เลยนะครับ ตัวนี้นะ เนี่ยแสงส่องผ่าน 30 31 นะครับ UV เหลือ0เลยแปลว่าลดได้ 100% นะครับ ตัวอินฟราเรดนะครับผ่านไปได้ 3% ก็ลดได้ประมาณ 97% นะครับ เรามาดูความร้อนรวมนะครับฟิล์มตัวนี้นะครับก็ได้ถึง 65% เลยทีเดียวนะครับ เกินเบอร์ 5 อีกนะครับ เป็นฟิล์มที่เหมาะสำหรับใช้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ที่ถือว่าถ้าเป็นบานหน้าถือว่าเข้มสุดแล้วที่ควรใช้นะครับ ไม่ควรใช้เข้มกว่านี้ แต่บานข้างและหลังนี้ใช้ได้แน่นอนนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มของฟิล์มเรียกว่าสีกลางนะครับ สีกลาง เราเลือกอันดับ 2 ก่อนคือทำไมเลือก2เพราะว่าตัวนี้มันเข้มนิดหนึ่งนะครับ เข้มเกินไปนิดหนึ่งแต่ว่า คนนิยมใช้เขาว่าคิดว่าลดความร้อนได้ดี แต่คุณดูนะครับ ฟิล์มตัวนี้นะครับ หลายคนก็ไม่มีความรู้ก็ในการดูฟิล์มเข้าใจว่าลดความร้อนดีก็ไปเลือกใช้ปรากฏว่า นะฮะอินฟราเรดส่องผ่าน 86% เลยนะครับ นะแสงส่องผ่านได้แค่ 2.4 นะครับ UV 1นะก็ถือว่า UV ใช้ได้นะครับ เรามาดูลดความร้อนรวมนะครับ ท่านจำตัวเลขนี้ไว้นะฮะ ได้ 41% เองครับ ถ้าท่านเทียบกับตัวนี้นะย้อนกลับให้ดูฟิล์มใสก่อนนะครับฟิล์มใสตัวนี้นะครับ เทียบกันไม่ได้เลยครับ ถ้าท่านดูด้วยตาท่านคิดว่าตัวนี้ลดความร้อนดีที่สุดดีกว่าตัวนี้แน่นอนใช่ไหมครับ ตัวนี้ 40 กว่านะครับ ความร้อนรวมนะครับ ท่านดูตัวนี้นะครับ 49.8 ครับ ดีกว่าตัวนี้ประมาณ 8% เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้คือความจริงที่ท่านยังไม่รู้นะครับว่าถ้าท่านไม่ใช้มิเตอร์วัดหรือท่านดูด้วยตาเนี่ยท่านจะเข้าใจผิดเลยครับ นี่ก็ยังดีกว่าแน่นอนครับ เพราะเทคโนโลยีในการผลิตฟิล์มไม่เหมือนกันอันนี้ 54 เลยครับ อันนี้ 41 นะฮะนะครับความใสต่างกันมากมายเลย นะครับอันนี้คือความจริงนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าฟิล์มที่มีความเข้มโดยไม่มีเทคโนโลยีอื่นผสมเนี่ยนะครับ มันเป็นแค่สีนะครับมันจะลดได้แค่แสงสว่างนะครับ ถ้าถามว่ามีลดความร้อนดีไหมก็พอมีนะครับก็ดีขึ้นมานิดนึงนะครับตัวนี้ เข้มเหมือนกันนะฮะแสงส่องผ่าน 5% นะครับอินฟราเรดผ่านไปได้ 41 ก็แปลว่าลดได้ 56 ได้ 58% กว่าๆนะครับ อันนี้ก็ดีขึ้นนะครับความร้อนรวมก็น่าจะอยู่สัก 60 ต้นๆนะหรือ 50 ปลายๆได้ 56 ครับ เห็นไหมยัง ได้ เท่าๆกับฟิล์มใสเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ถ้าเป็นฟิล์มเงาเลยแล้วครับเป็นไงอ๋อไม่เงาเงาสุดปีเท่านี้ครับได้ 56% ตัวนี้ครับ นะตัวนี้ครับ ลดความร้อนได้ 56 เองครับสีเข้มปี้เลยครับ เรามาดูนะครับที่เข้มแล้วลดความร้อนดีกว่านี้มีไหมมีครับเรียกว่าเป็นรูปเป็นไฮบริดนี่ 63% ครับ นะจาก 56 เป็น 63% แล้วถ้าถามว่ามีดีที่สุดอีกไหมที่เป็นฟิล์มดำโดยไม่เงานะครับไม่เงาด้วยนะครับได้ 72 เลยครับ ก็คืออะไรฮะเรา plus เทคโนโลยีขึ้นไปนะครับใช้นาโนเคลือบขึ้นไปความสามารถในการลดความร้อนก็จะดีขึ้นดีขึ้นมากกว่าฟิล์มที่เป็นสีเข้มๆนะครับใช้กันนะครับ เนี่ยได้ 59% นี่เงาฉูดฉาดเลยนะครับมีที่เงากว่านี้อีกนะครับที่เป็นที่นิยมใช้กันนะครับ เงาเลยครับตัวนี้เงาเลยสุดแล้วนะครับ นะครับอินฟราเรดลดไป3ผ่านได้31ไปลดได้70นะครับความเงานี่เงาเกิน25แน่นอนนะครับ เงาขึ้นนะโอเคนี่เงาวูบวาบเลยนะครับอันนี้ก็แนะนำเลยครับไม่ควรใช้กับรถยนต์นะครับ ไม่ควรใช้นะครับนี่เราคิดว่าทั้งเข้มทั้งเงาน่าจะดีนะฮะก็ดีระดับหนึ่งนะครับ ลดได้ 59% เองครับ นะครับท่านมาใช้ฟิล์มนาโนหรือไฮบริดที่สีกลางๆสีอ่อนเนี่ยยังลดความร้อนได้ดีกว่าและไม่สะท้อนแสงเข้าตาสายตาแล้วก็ไม่วูบวาบด้วยนะครับ เนี่ยได้แค่59% เองครับลดความร้อนรวม นะเกินเบอร์5มานิดเดียวนะครับนั่นที่เป็นฟิล์มที่เงามากนะครับ นะเงาเลยครับ นะฟิล์มที่เป็นพวก สีกลางๆนะครับสีนี้นะฮะ ยังลดความร้อนดีกว่าด้วยซ้ำไปโดยที่ไม่มีโลหะเจือปนเลยตัวนี้ฮะ นะครับไม่มีโลหะเลยนะครับ65เลยครับอันนี้ ในเมื่อกี้59ที่ก็เงาๆนะครับตัวนี้ได้ 65% นะครับเห็นได้ว่าสมัยใหม่นะครับไลฟ์สไตล์ของเราทุกวันนี้ในการใช้รถนะฮะเราก็ไม่นิยมที่จะใช้ฟิล์มที่มีความเงาหรือมีโลหะเจือปนนะครับเราก็ควรจะใช้ฟิล์มที่มีเทคโนโลยีสูงๆอย่างน้อยไฮบริดนะครับไฮบริดนะครับที่มีความสามารถในการลดอินฟราเรดได้ 80% ถึง 90% หรือถ้าท่านจ่ายเพิ่มอีกนิดนึงนะครับท่านก็เลือกใช้นาโนเทคโนโลยีเช่นพวกเซรามิกต่างๆเนี่ยความสามารถในการลดอินฟราเรดนะครับได้ถึง 95% หรือบางทีก็มากกว่านะครับ UV นี่กันได้นิ่งๆที่แน่ๆ 99-100% นะครับแล้วอยู่ได้นานเนี่ยที่ฟิล์มที่เป็นพวกที่ฟิล์มถูกๆทั้งหลายนะครับหรือฟิล์มเงาเนี่ยนะการอินฟราเรดเนี่ยนะครับก็ลดได้ประมาณ 80 ไม่เกินนะครับ 65 70 80 ที่สำคัญคือเงาครับสะท้อนทุกอย่างออกหมดนะฮะ ความร้อนก็สู้ไม่ได้ แต่ก็ไปสกัดกั้นคลื่นสัญญาณต่างๆ ที่มารบกวนในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะครับ อันนี้ก็เป็น ลักษณะของ การเช็คฟิล์ม นะอย่างละเอียดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง นะครับ ผมโดยการสรุปนะครับว่าฟิล์มในบ้านเราเนี่ยนะครับ ถ้าเราเรียงตามลำดับ หนึ่งนะครับ ก็คือฟิล์มเรียกฟิล์ม 60% เบอร์ 20 อันดับ 2 คือฟิล์มเบอร์ 5 นะครับ ซึ่งผมไม่นิยมให้ใช้กับบานหน้าเต็มบานนะครับสองอันนี้ ท่านใช้บานข้างและบานหลังเนี่ยได้นะครับ พอโรมแต่ว่าผมไม่แนะนำให้ใช้บานหน้า เพราะว่ามันมืดเกินไปนะครับ โดยเฉพาะกลางคืนหรือฝนตกเนี่ยทัศนวิสัยจะแย่มากนะครับ เกิดอันตรายและเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับ ส่วนที่จะใช้กับฟิล์มบานหน้านะครับ กับกระจกบานหน้านะครับ ผมแนะนำให้ใช้เบอร์ ตัวนี้เป็นต้นไปนี่คือเข้มสุดที่ควรจะใช้คือเบอร์ 35 แสงส่องผ่าน 40% นะครับ โดยเบอร์ 35% นะเรียกว่าฟิล์ม 40% นะรองลงมาก็จะเป็นเบอร์ 50 นะครับที่ใช้กับบานหน้า และถ้าสนใจใช้ฟิล์มสีอ่อนเลยนะครับ แล้วยังมีความสามารถในการลดความร้อนได้ดีๆ ถ้าก็ใช้พวกไฮบริดหรือเป็นพวกนาโนเทคโนโลยีนะครับ พวกฟิล์มธรรมดานี่ก็คงจะไม่เหมาะเพราะว่ามันใสเกินไปการร้อนความร้อนมันจะกันได้ไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะให้ความร้อนกันได้เกิน 50%ต้นๆเนี่ยท่านก็ควรใช้เป็นไฮบริดนาโนนะครับหรือนาโนเทคโนโลยีเลยนะครับที่ทางสมาคมนะครับมีความยินดีที่อยากจะสรุปและแนะนำให้ท่านมองว่าฟิล์มที่ดีนั้นดูอย่างไรนะครับ ด้วยการรวบรวมข้อมูลอย่างที่เล่าให้ท่านฟังนะครับพร้อมด้วยเครื่องมือเครื่องไม้ที่พอที่จะบอกท่านให้ได้ความชัดเจนว่าการใช้ฟิล์มนั้นนะครับจะต้องใช้ให้คุ้มค่าแล้วก็ไม่เกิดอันตรายนะครับมีประโยชน์ในการลดความร้อนนะครับมีรุ่นเบอร์ 5 นะครับอย่างน้อยกันความร้อนรวมได้ 55% ขึ้นไปนะก็จะเป็นฟิล์มที่ประหยัดพลังงานนะครับตามที่กรมอนุรักษ์พลังงานเป็นคนกำหนดไว้นะครับการเช็คฟิล์มการดูฟิล์มอย่างเบื้องต้นนะครับจนถึงการใช้มิเตอร์ต่างๆนะครับที่จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งผู้บริโภคและผู้ที่ให้บริการเรื่องฟิล์มกรองแสงนะครับอันนี้สมาคมนั้นจะทำงานตรงนี้อยู่เบื้องหลังที่ทำให้ท่านได้ใช้ฟิล์มที่มีค่าต่อไปในอนาคตขอบคุณมากครับ